สวัสดีครับวันนี้พบกับบังบ้านบอลอีกแล้วนะครับวันนี้บังมีหยิบย้อยมา1คู่ครับแต่ก่อนแรกเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังก่อนนะครับนะเมื่อวานเป็นไงบ้างครับที่บังให้ไปนะแมนซิตี้ก็ต่ำจริงๆนะครับโอ้ให้ไปหลายคู่เลยนะสำหรับวันนี้ผมหยิบยกมา1คู่เช่นกันนะครับนะในศึกกัลโช่อิตาลีครับเจ้าบ้านอย่างโบโลญญ่าครับอยู่อันดับ3ของตารางครับเปิดบ้านกันกับยูเวนตุสครับอยู่อันดับ4ของตารางนะผมต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านอย่างโบโลญญ่าเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครมาเลยนะครับนะและนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะนาโปลีมาได้นะครับนะผมบอกเลยว่าฟอร์มเจ้าบ้านตอนเนี้ยก็ถือว่าดูดีนะครับดูดีเลยนะแล้ววันเนี้ยนักเตะลงครบเต็มรูปแบบอย่างแน่นอนครับสำหรับเจ้าบ้านนะเดี๋ยวเรามาดูทีมเยือนบ้างดีกว่าเป็นไงบ้างครับทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับผมบอกเลยว่าเขาเพิ่งจะคว้าแชมป์บอลถ้วยมานะครับด้วยการเอาชนะอาตาลันต้ามานะครับผมบอกเลยว่าวันเนี้ย ผมว่าแม่งเลือกฝั่งไม่ได้จริงๆครับสำหรับคู่นี้นะผมมองว่าดูอ่ะสูสีกันมากครับที่3กับที่4เจอกันผมพูดเลยว่าที่3กับที่4เจอกันผมไม่สามารถเลือกฝั่งได้จริงๆนะครับโบโลญญ่าก็ดีครับ ยูเวนตุสก็ดีผมบอกว่าเนี่ยแม่งมีสกอร์แน่นอนครับมีสกอร์แน่นอนผมให้มองไปทางกำแพงสูงดีกว่า กำแพงสูง2ลูก2ช่วงตัวน่าจะโอเคครับสำหรับคู่นี้นะผมไม่สามารถเลือกฝั่งได้จริงๆครับ ถ้าใครอยากสวนได้นะครับพี่นะผมให้มองกำแพงสูงดีกว่าผมขอไม่เลือกฝั่งนะพี่นะผมขอไม่เลือกฝั่งผมไม่มองกำแพงสูงที่2ช่วงตัวน่าจะโอเคที่สุดครับและใครที่ติดตามบังอยู่นะครับนะวันนี้ฝากติดตามบังด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเมื่อวานเป็นไงกันบ้างกดคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อนะครับนะ แล้วเดี๋ยวผลเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้บังมาสรุปให้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บังด้วยนะครับนะใครยังไม่มีแนวทางในการนำเล่นนะครับปัดขวากดที่ลิงก์หน้าช่องของบังได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลตลอด24ชั่วโมงครับผมมีทีมงานดูแลนะครับและกิจกรรมอีกมากมายนะครับนะสำหรับวันนี้ผมให้ฟันธงนะครับไปสูง2ช่วงตัวครับสบายมากๆครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ